สวัสดีค่ะ เจอกับผมอีกแล้วนะคะ กับนอบออโต้ค่ะ อยากได้รั้วเราจัดให้ อยากได้ตู้เราจัดให้ จะรั้วจะตู้เราก็จัดให้ค่ะ พิเศษนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ขับฟรี เก้าสิบ วัน ช่วยผ่อนนาน หนึ่ง ปี ที่สำคัญใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทก็สามารถจองรถกับเราได้ค่ะ คันแรกคันนี้นะคะ Isuzu เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ประวัติดีฟรีดาวน์สามารถนำเงินกลับไปทำทุนได้เลยค่ะ รีโวคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มากับเครื่อง สองจุดแปด ลูกค้าสามารถใช้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันได้เหมือนกันค่ะ มาถึงตอนเดียวผ่อนน้อยๆกันนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะใส่ตู้ใส่รั้วเราจัดให้ รถเข้าใหม่รีโวปี สองพันยี่สิบ มากับเครื่อง สองจุดสี่ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะใส่ตู้หรือใส่รั้ว เราก็จัดให้ในราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทกับนิสสันนาวาร่าปี สองพันสิบ ค่ะ มาถึงตอนเดียวพิมพ์นิยมกันบ้างนะคะสำหรับ Isuzu เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จะใส่ตู้หรือรั้วเราก็จัดให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ จองวันนี้เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น จะใส่รั้วเราก็จัดให้ จะใส่ตู้เราก็จัดให้ จะใส่ตู้หรือรั้วเราก็จัดให้ พร้อมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน ช่วยผ่อนนานถึง หนึ่ง ปี และที่สำคัญเต็นท์ของเราเป็นศูนย์รวมรถตอนเดียวเพลาลอยที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ นึกถึงรถเพลาลอยต้องนึกถึงนอบออโต้คาร์ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถคุณภาพดีมาที่นอบออโต้คาร์ของเราทั้งสองสาขาค่ะสำหรับวันนี้หงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ